กัปตันอเมริกา
โอ้
กัปตันอเมริกา
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
กัปตันถึงคิวคุณแล้ว
อันนี้เปิดชุดโฮมเธียเตอร์อยู่เหรอ
ใช่ฮะ
โอ้ชุดไหนพี่เนี่ย
นึกว่าเขาจะตัวสูงกว่านี้
ยามาฮ่าเอ วัน
นี่กี่กี่ channel เนี่ย
ตัวนี้ ห้าจุดหนึ่ง เป็นตัวแรกเลยแต่
เหรอไหน
เป็นเจ็ด
ออกตัวไหนบ้างเนี่ย
เป็นเจ็ดห้า
กัปตันอเมริกาแห่งไฮดรา
จีอ๋อชุดนี้
เจ็ดตัว
จี บี แอล เสียงกระหึ่มเลยนะ
ไอ เจ บี แอล นี่ใช้เป็น main อะเวลาฟังเพลงฟังอะไรแต่ถ้า
เออ
อ่าฮะ
เวลาเราเขาดูหนังโหมดดูหนังจะเป็น
อันนี้ยามาฮ่า
ชุดนี้ใช่เนี่ยห้าตัว
แล้ว sub ไปอยู่ไหนนี่
แถว
sub ตัวเล็ก sub ผมขายหมดแล้ว sub ตัวเล็กนิดเดียวเอง
นี้สามสิบถึงสี่สิบไมล์
อ๋อนี่ที่ sub ที่เปิดอยู่นี่เหรอ
นี่เล็กๆเอง
ผมอยากจะแวะดู
อุ้ย โอ้นี่สำหรับสมาชิกสนใจนะเนี่ยที่
เพราะจะเป๊ะได้ทุกอย่าง
อยากได้ home theater นะไหนตัวไหนต่อตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้สะใจเลย
รีซิ
นี่ตัวนี้
นี่คือโรงงาน
ตัวนี้รีซิ
ใช่
ของไฮดราที่
เวอร์ตัวนี้
ใช่ receiver ตัวนี้
เรารู้
ได้ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง เลยเหรอ
แต่จาบานบอกว่ามันส่งระเบิดที่ทำเสร็จไปยังนิคมที่ไม่อยู่บนแผนที่นี้
ตัวนี้มันอ่ามันมันเป็นอ่าห้าจุดหนึ่งรุ่นแรกอ่ะแต่
คุณคาร์เตอร์
ห้าห้าจุดหนึ่ง
แต่มันมี channel
ประสานไป เอ็มไอ ซิกให้ทุกหน่วยข่าวของพันธมิตรสืบหาทางแยกของไฮดรา
อ่า front หน้าสองคู่
ทางเราเหรอคะ
ฮะ
เดี๋ยวทางเราจะจุดไฟลนก้นเจ้าโยฮัน
อันนี้คือ center
center
ชมิดเอง เอาไงโรเจอร์
center หน้าหลัง
แล้วตัวไหน surround อยู่ตรงไหนนี่
แผนที่นายนายคิดว่าจะไล่ถล่มได้หมดไหม
surround อยู่
ได้เลยครับ
สองฝั่ง
surround ไปอยู่ตรงไหนนี่โอ้โห
ก็มีทีมช่วย
นี่
วันนี้จัดห้องสวยนะ
เรามีมือดี
นี่ surround ซ้ายขวา
ด้วยความเคารพนะครับท่าน
ของยามาฮ่า
อ๋อ นี่ชุดหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
ผมก็มี เดี๋ยวขอ
เฉพาะลำโพงนะ
ถ้ายก ถ้าเฉพาะลำโพงอ่า
ดีนะ
ตัวเนี้ยผม ได้จากตู้มาสภาพ
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ฟังแล้วแบบ
ฮะ
ห้าตัว
อ่า
น่าสนุกเป็นบ้า
รุ่น เอส เอส ห้าสิบ
ฮะ
มันจะมี เอ็น เอส
เอาด้วยฉันขอสู้จนกว่าไอ้พวก
อาร์ ที่เป็น front แล้วก็ center
อือหือ
นี้มันจะตาย
อ่าฮะ
ครบชุดอยู่หมื่นสองพันเก้าร้อย
หมดทุกตัวจับมันเข้าคุกแล้วร้องไห้ขี้มูกโป่ง
หมื่นสองเก้าร้อย รวมเครื่องเล่นไหมรวมเครื่องเล่นไหม
ห้าตัว ไม่รวมครับ
ไม่รวมนะ
เฉพาะเฉพาะลำโพงห้าตัวใช่
ก็คือของยามาฮ่านะ มีตัวนี้ surround
surround สองตัว
สองตัว
แล้วก็ center ตัวหนึ่ง
center ตัวไหนอ๋อ center ตัวนี้
แล้ว
แล้วก็
แล้วก็คู่หน้าตัวนี้
แล้วก็คู่หน้าคู่ใหญ่นี้
อะไรเหรอ
ครับผม
อ่า ใครที่อยากได้
ขอให้ฉันหนึ่ง
home theater แล้วให้ sub ไหมให้ sub ไหม
อ่า ไม่มี sub เพราะอ่าใช่
ไม่มี sub นะ
sub ผมหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่
sub ไปหาเอา
มาหา sub มาหาเอา เนี่ยสภาพ
ที่ราคานี้บอกหมื่นเนี่ยที่ตัวนี้นะ
เจ้า หาหมื่นสองพันเก้าร้อย
อ๋อ
ไง
โอเค
บอกแล้วไง
สวยๆ
อ่ะ
ปิง
ลำโพง
พอได้ดูนะ
ปองทั้งแก๊ง
นี่ฮะเสียงกระหึ่มเลยเนาะ
ว่าแต่นายเถอะ พร้อมจะติดตามกัปตันอเมริกาไปล้วงคอมันก็ได้นะ
โอ้โห เปิดกัปตันอเมริกาอีกต่างหาก
ไหวไหมครับ แต่ถ้าเป็นไอ้คนตัวเล็กจากบรุกลิน
ได้เลยนะ
ได้แล้วก็
ที่ซิ่วมือยิงให้ที่โผล่
แต่ตัวนี้ไม่ได้ต่อใช่ไหมอันนี้แค่ตัวนี้เอาตีต่อด้วย
ต่อ เจ็ดเป็นเจ็ดตัว
ตัวนี้โอเค
เจ็ดตัว อ่ะ โอเค
นายยังจะใส่ชุดนั้นไหม
นี่นะฮะ ไอตัวนี้ไม่เกี่ยว
ถ้าตัวนี้ไม่เกี่ยว
ไอตัวนี้
จะว่าไป
ต่างหาก
ตัวนี้สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
ก็ผูกพัน
ครับ
โอ้ตัวนี้สามหมื่นเก้าเหรอ
กับมันนะ
เฉพาะตัวนี้ตัวเดียว
ของอะไรฮะเนี่ย
อ่ายามาฮ่า เอ วัน ตัวนี้เป็นตัวท็อปละ
ยามาฮ่าเอวัน
ตัว ญี่ปุ่นแท้
เหรอ อืม
หายากข้างไม้มีรีโมทมาให้ด้วย
ตัวนี้มีรีโมทให้ด้วย
ใช่มีรีโมทมาด้วย
โอ้โห
กัปตัน
เจ้าหน้าที่คาร์เตอร์
โอ้โหนี่เสียง center ชัดแจ๋วเลยนะฮะ
ไงครับ
แต่ตัวนี้แทบจะ
ฮาวเวิร์ดมีอุปกรณ์
นี่นะ
แทบจะไม่มีของอ่ะพูดง่ายหายากเลย
อยากให้ไปลองพรุ่งนี้เช้าไหม
ฮะ
ตัวนี้หายากจริงๆนี่
ฮะ
ตัวนี้หายากจริงๆ
เนี่ยนะ
รีโมทของมันเฉพาะรีโมทตัวสามพันนะ
รีโมทของตัวนี้นะ
อย่าทำหายเด็ก
มือดีของคุณพร้อมปฏิบัติการดีจัง
เนี่ยจะรีโมทของมันเลย
โอ้โหอ่ะชุดชุดนี้ก็เกือบเกือบเท่าไหร่
ไม่ชอบเพลงเหรอครับ
ที่จริงก็ชอบนะ
เกือบสี่หมื่น
ชุดนี้
ลำโพงหมื่นกว่าบาท
ไม่แน่หมดสงครามแล้วฉันอาจจะอยากเต้นรำ
อันนี้สามหมื่นกว่าบาทสี่หมื่นกว่าบาท
อ่า
ชุดนี้
เต้นเลยสิครับรออะไร
ไม่รวมไม่รวมทีวี
เกือบเกือบห้าหมื่นละ
ได้ชุด home theater เลย
รอคู่ที่ใช่
ใช่
เบ็ดเสร็จ
ถ้าอยากสะใจวันนี้
แปดโมงเช้ากัปตัน
กับ
ครับผม แล้วทำไม
โอ้รีโมทสวย
เจ บี แอล คู่นี้เข้าไปอีก
ไม่แลฉันเลย
หมื่นสองอันนี้ก็ต่ออยู่นะ
ฉันจะกลายเป็นนายสมัยเมื่อก่อน <laughs> ฝันร้ายชัด
อือหือนี่อันนี้รีโมทของมันเหรอเนี่ย
อย่าเสียเซลล์ได้
ใช่รีโมทของมันเลยครับ
เธออาจมีแฟนแล้ว
ป้าสวยขนาดนี้ อันนี้คือ เจ บี แอล ต่อไว้ด้วย จริงๆต่อไว้ด้วย
ต่อไปด้วย
การประหยัด
ต่อให้มัน
เนี่ย
บานปลายมาก
ขนานกับคู่หน้า
อ่าใช่เพราะตัวนี้เป็น main อยู่แล้ว เวลาเราดูหนังตัวนี้จะเป็น surround ตัวนี้จะเป็น main ใหญ่
อ่าฮะ
ไม่รู้ว่า
เนี่ย
อันนี้ให้มันเป็น surround ด้วย
ปรับแปดนิ้ว
อันนี้ ห้าจุดหนึ่ง เหรอ
ห้าจุดหนึ่ง
แสดงว่าอันนี้ต่อพ่วงกันเหรอหรือว่าอย่างเงี้ย
อ่ามันเป็น channel มาต่างหากเลย อันนี้เวลาเราฟังเพลงสมมุติฟังเพลงปุ๊บอ่ะ
ตั้งหาก อ่าฮะ
มันจะตัดจากไอ้เจ้าไอ้คู่เนี้ยเขาเรียก main แล้วก็ไปลง
อ่าโอ้โห
sub เวลาฟังเพลง
โอ้โห นู่น center ไอ้ sub อยู่นู่น sub อะไรก็ได้นะ
ขนาดขนาดยังไม่ลง sub ใหญ่ ฮะนี่นี่ขนาดผมลง
อันนี้คือ sub เล็ก
sub combo เฉยๆเนี่ยเพราะว่า
จดเอาไว้ด้วย
sub ใหญ่ผมหมดละ
sub ลูกนี้เท่าไหร่เนี่ย
ชื่อแชร์สี่ร้อยคนโอ้
อันนี้ไม่ไอ้ตัวนี้อยู
สมราคาของคุณส่ตาร์
อยู่กับผู้พันฟิลิป
หกพันห้า
หกพันห้า จำราคาได้ไหมเนี่ย
อันนี้ของ จี เอ็น อันนี้ผมเอามาใส่ของ
<laughs>
mini combo อ่ะ
อ่าฮะ โอ้ก็หึมดีเนาะ
แต่จะรอตรงนี้ก็ยินดี
ตัวนี้ ยู เอส แท้เลย
อ่า เจ บี แอล อ๋อ หมายถึงว่าอันนี้พี่ตอบพ่วงกันเลยนะ
ต่อพ่วงกันเลย
คู่หน้า
เพิ่งจะ
แล้วก็มี surround ตรงนู้นอันนี้ทำเป็น
ครับ
surround ตัวหนึ่ง
อ่านข่าวคุณ
ใช่
มันมี channel ของมันเลยเหรอ
พอดี
มี channel ของมันเลย
อ๋อเรื่องของเรา
โอ้
คือเวลาเราดูหนังปุ๊บมันก็จะตัดตัวนี้เป็น
ก็
คู่หน้า
อ่าฮะ
ทำนะ
ตัวนี้เป็นแยกเป็น surround แล้วก็เป็น surround หลังเลย
แต่ความจริงมันมากกว่านั้นคุณช่วยไว้ได้เกือบสี่ร้อยคน
อ่า อ่ะหมายถึงไอ้ตัว receiver ตัวนี้นะ
ใช่เป็นลิขสิทธิ์ของมันเลยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะแยกเวลาสมมุติว่าถ้าเราฟังเพลงแล้วตัดนี่มันจะตัดเป็นสตูดิโออย่างเงี้ย
มันแค่เรื่องเล็ก
อ๋ออันนี้ตัดเพลง
เนี่ย
เมียเมียเขาไม่คิดงั้นหรอก
เนี่ยเนี่ยมันจะตัดเป็นธรรมดาไปเลยก็
อ๋อนี่ตัด อันนี้ สองจุดหนึ่งแล้ว
ก็เหมือนเราฟังเพลง
อ่า
อ่าใช่เนี่ยสองจุดหนึ่ง
แต่ละคนน่าจะยังโสด
เนี่ย
อ๋อต่อไว้อย่างนี้ได้
คุณคือวีรบุรุษ
อ่าได้
แสดงว่า surround ทางนู้นไม่ออกแล้ว
ก็ต้อง
มันไม่ออกแล้วตัดหมดเลยเนี่ยมันสมมติเวลาเราฟังเพลง
แบบต้องดูคำนิยามของมันอีกที
ผู้หญิงอเมริกันทุกคนเป็นหนี้
จะออกจากคู่นี้กับ sub
อ่าฮะ
บุญคุณคุณอยู่
คือลิขสิทธิ์ของไอ้ยามาฮ่า
อ๋อนี่เมื่อกี้ตัดแล้วใช่ป่ะ
ใช่ลิขสิทธิ์ยามาฮ่ารุ่นนี้เราจะทำไว้
ตอนนี้ไม่มี
อันนี้
สำหรับ
ใคร
จากจากทีวีเข้ามาช่องไหนฮะเนี่ย
อ่าเข้าแอค coax ก็ได้ optical ก็ได้
coax ก็ได้ optical ก็ได้ แล้วที่ผ่านมา
อ่า
อันนี้คืออะไร ผ่านอะไรมา coax หรือว่า
อันนี้ผ่านอ่าผ่าน coax มา
หรือว่ามาแค่ตรงนี้
อันนี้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 ต่อมือถือ
พร้อมนะแค่คุณไม่
โอ้
เข้าไป
อ๋อ อันนี้คือฟังเพลง
คุณคาร์เตอร์เดี๋ยว
ใช่ฟังเพลง
อันนี้คือ
ดูเหมือนหาคู่มันจะไม่
อันนี้คือ
เอ เอ็กธรรมดา
ยากสักเท่าไหร่เลยนะ
เอ ยู เอ็กซ์ธรรมดา
ครับ
มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลยนะ
อืม
ฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลยกัปตันไม่เลยสักอย่าง
โอ้ยงี้ดูหนังมันเลยนะ
โอ้โหสะใจเลย
คุณอยากเป็นทหารก็ได้เป็นแล้ว
ตอนนี้แยกแล้ว
ไม่
อ่า
center มาแล้ว
ต่างกับใคร
อ่าใช่เนี่ยเวลาเราดูหนังก็กดเข้านี้เวลาเราฟังเพลงก็จะกดเข้า
แล้วคุณกับสตาร์ทล่ะผมจะรู้ได้ไงว่าไม่
มันสามารถ
โหมดนี้ได้
ทำเรา
กดได้ใช่ไหมกดเข้าโหมดได้
ใช่เลือกได้เลือกโหมดเลือกอะไรได้
ฟังเพลงกับดูหนัง
ใช่ ตัวเนี้ยจะดีกว่ารุ่นใหม่ๆที่ออกมามันเป็น
อืม
ๆคนที่ฉันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับผู้
manual ที่ออกมา ห้าจุดหนึ่ง รุ่นแรก
ฮะ
หญิงเอาซะเลย
แล้วมันปรับ channel ปรับอะไรง่าย
ฟังดูคือกินขนมปังจิ้มชีสต่างหาก
ยามาฮ่าใช่ไหม
ใช่ยามาฮ่า เอ วัน
จริงเหรอ
อ่าเผื่อใครอยากได้นะ
ผมไม่รู้ว่าเลยเพื่อน
ตัวนี้ที่แบรนด์แท้เลยหนักสามสิบโลอ่ะ
เมื่อไรที่คิดว่ารู้ว่าผู้หญิงคิดอะไร
ตัวเครื่อง
เมื่อนั้นแหละคือเรากำลังยืนอยู่ปาก
สามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นเท่าไหร่นะ
สามหมื่นเก้า
เหว
สามหมื่นเก้าอ่ะตีว่าประมาณสี่หมื่น
ผมเนี่ยขอมุ่งเรื่องงานดีกว่าซึ่งตอนนี้
ตอนออกใหม่ๆแสนห้า
คือหาทางป้องกันไม่ให้คุณกับลูกทีมไปตาย
สามสิบปีที่แล้ว
คาร์บอนโพลิเมอร์
นี่ฮะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ
โดยพื้นฐานจะป้องกันดาบปลายปืนได้
อ่าร้านพี่หนุ่มนะ
ถึงแม้
ค่ะ
ไฮดรามันจะไม่ได้ของเด็กๆแบบนั้น
เป็นไงที่ผ่านมามีคนโทรมาเยอะไหม
โอ้โห
ได้ข่าวว่าคุณน่ะ
หมดเลย
ฮะ
ติดใจเจ้านี่
ของของหมดร้านเลย
ใช้งานได้เยอะกว่าที่คิดเลยถือวิสาสะ
เขาบอกว่ารับไม่ทันเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
เพิ่มลูกเล่นใหม่ให้
เขาเขาบ่นมาว่าอะไรนะ โทรมา
อันนี้สุดแจ๋ว
ไม่ค่อยรับ
โอ้
ที่ใส่เติมเข้าไป
ไม่
บาง
คือตัวยิงคลื่น
ค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ย
บางทีไม่ไม่ใช่ผมจะ
ไฟฟ้าที่จะช่วยบอกแล้วอันนี้ล่ะ ไม่ได้นะเพิ่งต้นแบบทำ
ยุ่งหมดเพราะว่าคนเดียวบางทีเข้า
เออ
จากอะไร
โกดังบางทีอะไร
ไม่ทัน
ไวเบรเนียม
คนเดียวไม่ทันเลย
เลยใช่ไหม
แข็งแกร่งกว่าเหล็กน้ำหนักหารสาม
อ่าฮะ อันนี้นะฮะชุดโฮมเธียเตอร์นะ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องเสียงแล้วกันเนาะ
แถมยังสลายแรงปะทะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราโอเคเดี๋ยวเราสลับ
เวลาเราตัดเนี่ยเข้าแล้วนี่เข้าฟังเพลงละ
ทำไมไม่ทำให้ทหารใช้
อันนี้เข้าฟังเพลง
เป็นโลหะหายากที่สุดในโลกที่ถืออยู่นะ
เข้าหมดฟังเพลงเข้าไปที่นี่เลย
อ๋อ อันนี้ต่อผ่านนี่เหรอ
เข้าได้เลย แน่ ระบบฟังเพลง นี่เป็นระบบห้า channel รอบทิศทาง
เอาที่เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว เนี่ยตัดจากระบบฟังเพลงอะจากดูหนังมาละ
เอาเปลี่ยนจากตัวนี้มาตอนนี้เป็นเครื่องเล่นแล้ว
ใช่เป็นเครื่องเล่นแล้ว
เครื่องเล่นแล้วเข้ามาตรงนี้เหรอฮะหรือว่าไง
ไม่ฮะเข้าข้างหลังไอ้นี่มันช่องเข้ามันมีหลายช่อง
เหรอ
เจ็ดแปดช่องอ่ะ
อ๋อ
เป็นสี่บาทเข้า
ไปดูข้างหลังได้ไหม
ได้ครับผม
อืมนะโอเคเปลี่ยนไปช่องฟังเพลงแล้วนะฮะ